สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสามสูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าหลักร้อยบนนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับทั้งสามสูตรนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับหลักร้อยบน ลงไว้สี่สูตรเข้ามาสองสูตรนะครับ เลขเจ็ดนะครับสองสูตรนี้สามสูตรนะครับลงเทียบชนกันชนกันที่หกกับเก้านะครับ สูตรหนึ่งผิดนะครับตัวชนก็จะผิดนะครับเข้ามาสองสูตร แล้วก็สูตรนี้สองตัวหนึ่งกับสี่นะครับ งวดนี้เรามาตามสองสูตรนี้ที่เข้ามานะครับแล้วก็สูตรนี้นะครับปรับเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นสามสูตรนะครับ จะเป็นยังไงนะครับในงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเทียบชนสถิติก็จากงวดที่ ออกศูนย์สี่สี่จากสูตรที่สามซึ่งเข้ามาน้อยที่สุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับทั้งสามสูตรนะครับเทียบชนจากสูตรที่สามที่เข้ามาน้อยกว่านะครับก็คือสูตรนี้ แต่สองสูตรนี้ เข้ามาก่อนนะครับ งวดแรกนี้จะชนกันสองตัวศูนย์กับสามนะครับรางวัลที่ออกศูนย์สี่สี่นะครับหลักร้อยบนนะครับคือเลขศูนย์ ชนกันสองกับห้านะครับออกสอง สอง หนึ่งนะครับเลขสองเข้ามา ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับออกแปดสี่สาม เลขแปดนะครับเข้ามา ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับออกแปดหกสามนะครับแปดตัวเดียวเพียวๆเข้ามา ชนกันที่เลขสองนะครับตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออกสองศูนย์เก้านะครับ หลักร้อยบนนะครับเลขสอง ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้า เลขเจ็ดนะครับเข้ามา ชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าเอาสามสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลขเจ็ดแต่ว่า เราเอาอีกหนึ่งสูตรนะครับมาเทียบชนนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเลขเจ็ดเข้ามา แต่ว่างวดที่แล้วสูตรที่สามนี่ใช้แค่สองตัวนะครับ งวดนี้ปรับเพิ่มนะครับเป็นสูตรเก่าทั้งสามสูตรแต่ว่าปรับเพิ่มหนึ่งสูตร เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก หกหกห้านะครับเป็นตัวเลขห้าตัว สถิติที่เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติด แต่ที่ลงเห็นผลงานก็สามงวดล่าสุดนะครับ จากงวดที่สองมกรานะครับเข้ามาสิบเจ็ดมกราเข้ามาแล้วก็หนึ่งกุมภาที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เลขเจ็ดนะครับเข้ามา เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักสิบ หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งนะครับ หลัก สิบหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขสี่ หนึ่งบวกสอง ได้เลขสาม สามบวกสี่ได้เลขเจ็ดนะครับ เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สิบหกกพหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกหกหกสองนะครับเป็นตัวเลขห้าตัวเหมือนกัน เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบงวดติด ของงวดที่แล้วนะครับลงงวดแรกของงวดที่แล้วศูนย์ เจ็ด สาม หก เก้า กับรางวัลที่ออก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หลักร้อยบนนะครับเลขเจ็ดเข้ามา ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปด บวกกันสองครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขสอง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเลขหก แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ ลบสามนะครับตัวแรกสี่ลบสาม เหลือหนึ่ง หนึ่งบวกหก ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสาม ได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้เลขสาม ทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้หนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม สิบหกกพหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับหลักร้อยบนนะครับ สูตรที่สามนะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามาทีหลังนะครับจากงวดที่ออกศูนย์สี่สี่นะครับเทียบชนจากงวดนี้นะครับ งวดแรกสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสามตัว บวกสามเป็นสิบ บวกสามเป็นสามนะครับเจ็ดศูนย์สามกับรางวัลที่ออกศูนย์สี่สี่นะครับเลขศูนย์เข้ามา บวกกันแล้วได้เก้านะครับเก้าสองห้านะครับเพิ่มไปทีละสามแต้ม เลขสองนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบแปด แปดหนึ่งสี่นะครับกับรางวัลที่ออก แปดสี่สามนะครับเลขแปดเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับแปดหนึ่งสี่นะครับกับรางวัลที่ออกแปดหกสาม เลขแปดนะครับตัวที่เข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเก้า เก้าสองห้านะครับเพิ่มไปทีละสามแต้ม ตัวที่เข้ามาคือเลขสอง บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์สามนะครับกับรางวัลที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้า เลขเจ็ดนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้ยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับกับรางวัลที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เลขเจ็ดนะครับเข้ามา อันนี้เป็นสูตรเก่างวดที่แล้ว เอาสองตัวหนึ่งกับสี่นะครับ วันนี้ปรับเพิ่มนะครับสูตรเดิมนะครับปรับเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเพิ่มมาสามแต้มเหมือนกันนะครับก็ลองดูลองใช้ดูนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ของงวดนี้นะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสอง สิบบวกแปดนะครับเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ กันแล้วได้ยี่สิบเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับเอาตัวท้ายนะครับศูนย์ สาม หก สิบหกกพ หกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับสูตรนี้ศูนย์ สาม หกนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราเอาสามสูตรมาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ สูตรที่หนึ่งนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สอง สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม แล้วก็สูตรที่สามก็ ศูนย์ สาม หกนะครับ ตัวเดียวที่ชนนะครับคือเลขศูนย์นะครับ ถ้าเอาสามสูตรนะครับจะมาไม่มานะครับแต่ถ้าเอาสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะครับ แต่ถ้า สามสูตรเทียบชนก็จะชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับครบสามสูตร หรือใครชอบตัวอื่นก็จะเป็นตัวรองไปนะครับอย่างเลขเจ็ดก็สองสูตร เลขสามนี่ก็สองสูตรนะครับหรือว่าเลขหนึ่งก็สองสูตร นะครับหนึ่ง สองสูตรนะครับถ้าเอาสองสูตรนี้มาชนกันจะชนกันที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ เลขหนึ่ง สองสูตรเลขเจ็ด สองสูตรแล้วก็เลขศูนย์นะครับแต่ถ้าสามสูตรก็ศูนย์ตัวเดียวนะครับก็ลองดูนะครับ วัดดวงวัดใจนะครับ ศูนย์ตัวเดียวสิบหกกพหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ เป็นการคำนวณจากสูตรนะครับ ส่วนผลรางวัลออกจริงจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้นะครับ การตัดสินใจ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ